อ่าตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นโซนหน้าบ้าน double volume เลยทีเดียวฮะ ชั้นล่าง เสาใหญ่มาก เรามาโซนอีกด้านหนึ่งฮะ ด้านหน้ามีกระรอกเลยฮะ แปลว่าอากาศดีจริง ธรรมชาติจริง นกกระรอกครบ สระว่ายน้ำ ฝั่งนู้นคือห้องนอนใหญ่นะ ที่เมื่อกี้เราแจ้งไป อืม รั้วก็เป็นรีโมทฮะ ยาวประมาณสิบเมตรได้ จอดรถได้ประมาณสี่คัน เข้าทางบ้านได้สองด้านครับ